I'm seeing red. And it's amazing!
Your name offends me.
你行你行你上你上，你行你行你上你上。
บริเชนปาดไว้ฮะ เบอร์นิงเดนตัดย้ำต่อเช่นแชนเป็นบอลฉีดไปครับเควียงขวาตัดเข้ามาอารามิตตายผมเฟิร์สบัตฮะ ของเดินมาทอมแมน วิเชอร์ตัดมาซอครับ โรเดสวอปไปเต็มครับผม ฉีดเฟบอลแต่ดาเมจครับแต่จะรอดมาอารามิดโดนลดเกาะเรื่อยครับ และเรียบร้อยผมอารามิดตายผมวิเชอร์คันไว้ได้ดีครับทางด้านของยับซอฮะ ถอยไม่ได้กันเลยทีเดียวเดินใส่ถอยมาแล้วนี่ก็มีไล่ล่ามายับต่อบทที่นั่นบูมตายฮะ สุดสาวตอนนี้ เบอร์ลินเดเชียนไปฮะชคราป่าย้ำต่อด้านบนนี้ก็เจมส์โทบีโทเทมจากวงนอกครับยับซอชูกุชิมาครับบัปเป้จัดการแล้วโทบีไปฮะโบสแลปเปิดไปที่ยับซอและ EMP ครับ มานาหมดเลยฮะเรียบร้อยโทเทมถอยไปก่อนยับซอใต้ดีครับ โดนนั้นอารามิดเป็นโบชีปิดเข้าไป สกอร์เป็น1-4ครับ7 นาทีผ่านไปการเงินสูสีตอนนี้ เงินของบัตรซิกเกอร์มาเต็มเหลือเกินครับจะบิ้วเป็นหน้าตัวของคอสเซฟ้ากดวาร์ปอินลงมาผมเป็นทีมซอตามติดชีวิตทางด้านบรัดซิกเกอร์เลยครับโอ้สมอนเยอะจัด ปาหินก็ไปอันดาเมจเวทล้วนๆครับใส่หน้าโดของฝั่งใส่มานาบทครับบัตรไร้ระเบิดมาย้ำต่อใส่เรียบร้อยฮะ ส่วนด้านซอลซีก็กลิ้งมาต่อปาดไปครับดึงใส่ด้านบัตซิกเกอร์ไว้บัตซิกเกอร์ตายครับผมเรียบร้อยไปยิงจิ้มย้ำมาต่อยุบเป็นข้อผมดับเบิลดาเมจนั่นเองครับบอลเลนิ่งมาครับปั๊มยิงใส่อินโวเกอร์อินโวเกอร์ไม่รอดบอกคิลิสปีนั่นนิชาครับ วิ่งวานมาตีใส่นาโนของฝั่งเซรีไปตบมาติดลุ้นย้ำต่อตบติดอีกรอบผมแล้วก็ถอยออกมาผมเกือบตายผมเซรี ตอนด้านนี้บัตรไรผมโยกไปอ้าวหลุดออกจากบัตรไรแล้วโคสแนปดึงใส่นั่นย้ำซอไว้ก่อนย้ำซอง้างสกิลไม่ได้ผมแพ้ทางจัดไฟมารอหยุดไว้ที่เดิมปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ตายครับดับเบิลคิวนั่นชัดเลยฮะ ดันด้านบนกันไปใส่ครับผมเจอโคสแนปกลางอากาศผมแล้วก็รับเจอครับ โคสแนปรับเจอบัตรไลท์ลงไปออินครับผมทอร์นาโดปาดครับผมไม่ให้วาร์ปกลับครับ EMP หมดเข้าไปเรียบร้อยครับผมนั่นใส่ บอลเลนิ่งดึงไว้ครับผมแล้วก็บัตรไลท์มา เรียบร้อยบ่าวโทบีครับผม มีกลิ้งหลบถึงระดับบัตรไลท์ผมแต่โดนจับยกมารับเจ้าวางไปกลิ้งมาย้ำต่อกลิ้งไม่ลงผมยืนต้องยืนสู้ครับโอ้โหยังปั๊มขวดแล้ววิ่งไปต่อได้ผมด้วยนิชาครับแต่นิชาหยุดมาอารามิดไล่ตามต่อไถตายไปฮะ ตายคู่ไปผมยับซอแล้วก็ทางด้านนิชาครับ ส่วนฝั่งไวกิ้งก็เสียนั่นบินมาสเตอร์คนเดียวฮะสเปซให้โทรหลอดฟาร์มหรือเปล่าครับเนี่ย โทรหลอดจะช้าแล้วผมชี้ออกไปก็เป็นแบชเชอร์ครับสกอลแบชเชอร์ ทอร์นาโดปาดไว้ครับผม และนั่นดิบซอโคสแนปดีดลงย้ำต่อครับทางด้านโดของฝั่งไซเรียบร้อยฮะ ไปมารอหยุดไว้ที่อัดทางด้านโดของฝั่งซอสเวตครับ ซอสเวตเรียบร้อยครับคิลิสปีนั่นโทบีฮะ วางลงไว้ครับรับเจอร์อ้าวเอ็กโคสแลบเลยครับผมยับซอ เอ็กโคแบบ ว่าจะเคลียร์คลีปไปหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะโอ้ พอลงไว้ทำแบบย้อนกลับมาผมล้างเนื้อตัวของฝั่งโคเซไปก่อนโยกหลบถึงด้านทอร์นาโดฮะ หลุดระยะออกไม่ได้ผมเจอนั่นลูบิกจากหน้าไปยกค่ากลางอากาศฮะสวอซอนได้ยับซอนครับผมก็ถอยมา วีเวอร์จอเป็น อากานิมแล้วอีก500ได้อากานิมครับจะทำแบบย้อนเพื่อนได้ผม จังหวะนั้นนี่เปิดสกิลชุดใหญ่ไปนี่ย้อนทำแบบได้ผม ถอยมารอหยุดไว้ที่โทรหลอดครับแบทเทิลทรานนั้นหรือเปล่า ดาเมจไม่พอครับ ยังไหวอยู่ด้านหลังนี้ล้วงอัดเข้าไปที่อารามิดครับผมเอ็กโคสแลมหยุดไว้ต่อทางด้านอารามิดก็ ตายหรือเปล่าไอ้ฝั่งด้านนี้บัตรไลท์ระเบิดมาที่ใส่ก็ไม่รอดผมเจอด้านของบาซิเกอร์เก็บงานไปครับทางด้านอารามิดก็ตายเหมือนกันครับบูม โดนเคว้งขวาเน็ตกันไว้ฝ่ายด้านมาทอแมนนี่เจอซิวิลเซลเผานี่งานยาวจริงครับ แล้วก็แบทเทิลทรานเปิดไว้ก่อนที่จนบัตรไลท์ผมบาซิเกอร์พาลากหนีไปฮะลากมาทอแมนยาวๆผมลากยาวๆไปแล้วก็เชือดนิ่มๆครับเอาคิลลิสปีดด้านบูมฮะโอ้เดือดจะจัดครับ ในตัวของทางฝั่งอากานิมปั๊มปี้ผมบอลเลนนิ่งก็อีกปาดเข้าไปฮะ นั่นคือไทม์แลบย้อนให้สตอมได้ผมเพื่อที่จะรีมานาขึ้นมาใหม่ให้สตอมกิ้งต่อรัวๆครับ perfect combo ของด้านทีม Secret เริ่มมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย16-13ก็ตอนนี้ ทางฝั่งอินโวเกอร์ตายไปครับ สตอมกิ้งไปนี่อีก5วิย้อนหลังนี่รีมานากลับคืนมาได้อย่างเดือดเลยฮะไทม์แลบ เชนครับทางด้านโลของอารามิดถอยฮะ การไล่ล่ากันระหว่างทาซานซัมซิเนตจับล็อกไว้ครับทิมเชนปาอีกรอบทิมเชนหนีครับอารามิด ใส่โคนเซตมาชาคามหนึ่งไว้แล้วปาดกลางอากาศยังไม่ตายบอกแต่อารามิดก็เจอกระสุนครับจากปั๊มไม่ไปไปมารอเปิดไว้ไทม์แลบย้อนได้ไหม ทอร์นาโดปาดลงย้ำต่อ EP ไทม์แลบย้อนได้แล้วชูกุชิถอยไปส่วนด้านหลงไส้ตายครับ ปั๊มมานาไปแล้วชูกุชิมาซันสไตล์ดักไม่เจอ ทะลุทางด้านคลีไปเจอเซนที่ดักผมชีวิตมันยากเหลือเกินชูกุชิไปต่อครับหลุดระยะเซนทรีไปแต่โคสแนปเกาะไว้อยู่ครับแล้วก็เนโคสามตามทางด้านของปั๊มไม่รอดครับ ส่วนด้านล่างนี้จอด tower แบบเนียนๆหรือเปล่ามาทัพเวอร์แมนครับ เอจิสคอร์เนอร์แชทได้หมดไปแล้วขึ้นมาเป็นคอนเซ็ปต์ฟ้าใหญ่ฮะ ส่วนมาทัพเวอร์แมนน่าจะเป็น BKB ต่อหรือเปล่า BKB มาส่งแล้วฮะ ซอมสปริตก็นี่ครับผมออคิดครับนิชา เซเลลีครับผมมาเจอต่อหน้าเจอไซเลนไปเลยครับผมเอาหน้าไปแนบเรียบร้อยครับทางกลับบ้านของทางฝั่งทีม Secret พอดีครับบอลไลนิ่งปาดครับผม อัดหนักไปที่รูบิกเรียบร้อยไพมรออัดเข้าไว้ครับผม ไซเลนของฝั่งวีเวอร์ทำแหลบไม่ได้ผมอยู่ในกลางบัตรไลครับ ฟูเชนปาดไปฮะ โดยันลงต่อที่ด้านของทีมฟุตซอลครับบอลเลนิ่งปาดไปปาดกับปาดหลบบัตรไล่ผมเจอโคสแลบกิ้งไม่ได้สเกตผมปั๊ปปี้ช่วยด้วยทำแลบย้อนมาต่อมาดานเล่งมาครึ่งหนึ่งครับผม และนี่ยืนอยู่ครับเจอรับเจอไปไพมรอเปิดไว้ไม่ได้เปิดแบตเทิลทรานนะผมมาทอมแมนครับสถานไปแทนแม้ว่าเปิดแบตเทิลทรานก็เจอไพมรอโทบีอยู่ดีผมเสียเปรียบจัดแล้วตบถึงด้านของฝั่งยาวสอบไปหนึ่งศพครับ22-16ครับตอนนี้เป็นเกมของนั่นทีมไวกิ้งมาแบบเต็มๆหรือเปล่าฮะ โดปาดไปบอกดิสเบิลด้านของทิปซอครับโคแซบยัดลงไว้วิ่งขวาตัดเข้ามายับต่อไซโคนยื้อเวลาไว้ลงมาเจอไอซ์วอลแล้วEMP หรือเปล่าหลุดออกไปได้แล้วจะวาร์ปได้หรือไม่วาร์ปได้ไหม damage แรงอยู่วาร์ปกลับไปได้ครับส่วนด้านนี้เทเลกันซีดึงจับยกย้ำต่อครับผมปั๊มเป้ไงชูกุชิถอยออกไปบอลแล้วนิ่งปาดมาโดนด้านตัวของเซเลลี่เต็มๆกดออฮิวมาก่อนครับผมแล้วด้านปั๊มปี้ก็ทำแบบไปแล้วชูกุชิถอยฮะ บับมาโคสแนปย้ำต่อใส่เอาให้ได้เปล่าเจอบัตรไล่ไม่หลุดออกไปได้ผมเพื่อโรตันออกแก้ไว้ครับชูกุชิปาดได้เปล่าปั๊ปปี้ถอยผมปั๊ปปี้ตายดีผมเจอเดินบูมฆ่าไปฮะ อ้าวมีคนเนียนผมโทรลอดครับเคาะไปครับล้างเครื่องบ้านไม่ได้แล้วยับซอวับกลับไปได้ไหมไพ่บรอยัดเลยครับผมยับซอตายครับ โคสแนปเปิดไปสินวัเซลฮะบอลเลนิ่งปาดมาครับผมโดนเข้าไปที่ด้านโดของฝั่งอินโวเกอร์โดนผมยัดลงต่อยรอบผมฮิวเข้าไปแล้วดิฟฟิงแฟลชยับต่ออีกทีผมบอลเลนิ่งออกไปครับนิชามาแบบพริ้วๆบอลแมนก็วาร์ปกลับไปด้วยเช่นกันครับ ส่วนเอจิสก็ได้ไปแล้วด้วยครับทางด้านโดของทีมไวกิ้งครับ เอจิสอยู่ที่บาซิเกอร์เหมือนเดิมครับ ทางด้านชีตก็เชนถือมาน่าจะให้อินโวเกอร์ถือนะ อินโวเกอร์ผมจะขึ้นเป็น BKB ต่อฮะใส่โซโลเคสมาถึงมาผมแล้วก็ซีนวัตเซล บาซิเกอร์เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นซัตานิครับแชท บอลและนิ่งออกมาเรื่อยฮะ ยาซอนิชา บัตรไรผมระเบิดใส่เนี่ยหนูปั๊ปปี้โดนจับตายครับ โดนฟาร์มคนเรื่อยๆครับโถมรัวๆ ทางด้านไวกิ้งครับมาแบบไม่ให้ทางด้าน Secret ได้พักเลยฮะ วิ่งกันต่อครับผมจะพุ่งหนีไม่ได้ผมต้องโดนใส่ครับ EMP ระเบิดกันไว้ครับทางด้านใส่โดนคอยย้ำต่อเนื่องบัตรไร้วางลงมาใส่จะถอยหรือเปล่าที่พิเชนออกไปใส่ตายฮะ อันสตอปเบอร์บอลเลนิ่งปาดมาเก็บบอลที่หลุดไปแล้วถอยครับนิชา ทอร์นาโดปาดไว้ครับใส่เนื้อโดของปาปปี้ผมโดนเต็มๆชูกุชิออกไปได้ครับ ฟิชเชอร์ลงไปที่อินโวเกอร์ผมอินโวเกอร์ปั๊มชีสหรือเปล่า ปั๊มชีสไม่ทันผมอินโวเกอร์ตายครับออฮิวก็เสียไปฟรีครับเอาสวอตอยู่ให้กราวผมเซเลรีครับตัดวอร์ดทิ้งกันไปก่อนที่เขาจะตายครับ จับยกไปเอาเทเลซีบอลเลนิ่งปาดมาดึงอัดเข้าไปต่อที่รูบิกครับผมรูบิกไม่รอดฮะโรลิสวอลใส่เข้าไปไฟรอเปิดมาบนที่โทบีครับ ทางฝั่งโทบีถอยโยกออกเรื่อยเปล่าโทบีสไลด์ออกไปฮะรับเจอวางไว้ใส่ในดอกของปาเป้ปาเป้ไม่รอดโดนทางด้านของบาซิเกอร์แชทเก็บงานบอลเลนิ่งมาครับนิชาใส่เรื่องโทบีชคาปาดหนึ่งครั้งไว้แล้วก็เรียบร้อยเปล่าบัตรไลท์ระเบิดมาเปิดบีคบีสวนไปแล้ววาร์ปกลับกับเรื่องของฝั่งนิชาครับ มาเทอร์แมนเดินก็ใส่ได้แชทผมตีครับสับรัวสับรัวแล้วก็กดมาต่อมันจะทานหรือเปล่าโดนดิฟฟิงแบนไปที่ซามมาแบบหนักเลยครับบัตรไลท์ระเบิดมาทอร์นาโดปาดเข้าไว้ไม่ได้กดเลือดสนิทหรือเปล่าฮะมาเทอร์แมนตายผมมอนสเตอร์คิวนั่นแชทนะครับ ดิซิเบิลมันเยอะเหลือเกินครับถึงหน้าทีมไวกิ้ง ลูบิก บอลเลนิ่งปาดมาใส่หนักไปต่อและกลิ้งหลบพายุหนึ่งสเต็ปครับผมสวนด้วยถึงด้านโดของทันโด EMP แล้วก็บัตรไลท์ ทางด้านยามซอผมได้ทำแบบย้อนไปได้ไปมารอย้ำต่อสะท้อนคูดไปสันสไตล์เปิดมาผมบอลเลนิ่งกลิ้งปาดไปไล่ที่ลูบิกแล้วก็นั่นของเชนออฮิวไปแล้วผมนั่นลูบิกตายผมอารามิดไล่ต่อผมไม่รอดผมนั่นเซเลรีตายครับส่วนนั่นแชนก็เก็บงานไปเอ็กโคสแลมหยุดไว้ที่ด้านบินมาเตอร์บินมาเตอร์ครับผมพยายามจะไล่แต่ด้านยามซอเลือดน้อยนี่เป็นบัฟให้ทางบัตซิเกอร์ผมวิ่งวุ่นๆไปเลยเดียวโทบีตายผมเมกาคิวนั่นนิชาครับทิมเชนปาดมาต่อใส่ไล่ไปที่นั่นบูมบูมจะถอยหรือเปล่าไม่มีดีเทคชั่นครับผมดีเทคชั่นหมดกันไปฮะ เคลียร์คลิปของเชนไปสกอร์อีกที จับยกเทเลกันซิสไปผมบอลเลนิ่งกิ้งปาดมาย้ำต่ออัดหนักไปครับผมทางด้านนี้ใส่ของกันไปลูบิก ไผมารอเปิดไว้ต่อเรื่องอารามินตายผมไหลกันต่อที่ด้านของฝั่งบินมาเตอร์บินมาเตอร์ไม่รอดผม ไล่กันตามไปวันนี้ครับทางฝั่งนี้เปิดมา BKB ผม โยกไปย้ำต่อ ฝั่งทางด้านนี้ครับ double kill ของนิชาไปแล้วผมนิชาล้วงแนวหลังไปไล่ต่อที่ด้านของอินโวเกอร์มาเป็นสตอมข้างครับตอนนี้ใส่หนักไปผม triple kill นั่นนิชาครับ จับยกเทเลกันทีครับ รับเจอวางลงไว้ไซโคนยื้อย้ำต่อบอลเลนิ่งปาดมาอีกครั้งผมใส่หนักอินโวเกอร์อินโวเกอร์ได้โลตัสเครื่องไปเปิด BKB ได้ทันครับ นิชาไงต่อ stun ใหญ่เปิดมาโทรหลอดครับสับใส่นั่นเชนครับผมบอลเลนิ่งปาดยับยับผมนิชาปาดยับยับไปแล้วก็เรียบร้อยผมเซเลรีตายผมที่ฟิงแฟลชเปิดเข้ามาฟิชเชอร์ขั้นไว้ผมยับซอยับซอดึงระยะไว้รอเอ็กโคสแลมครับรอเอ็กโคสแลมเปล่าระยะมันได้ไหมบัตซิเกอร์ BKB หมดแล้วแล้วตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันผมดูยับซอเข้าไว้ยับซอมองอยู่ I'm watching you I'm watching you โทวรอดบอกว่ารับเต็มไปผมเนื่องจากว่ามีทางด้านเอจิตอยู่ครับโทวรอดเรียบร้อยไปจนได้ครับผมฝ่ายด้านทีมไวกิ้งก็โถมเข้ามาต่อหรือเปล่าจะเข้าแกร็บของทางด้านของแยบซอฮะและนี่ซันสไตล์เปิดไปใส่มาทัมแมนมาทัมแมนยังคงมีพัฒนาและเอ็กโคสแลมมาเชนละลายหมดฟิชเชอร์ตัดไป2หมดจังหวะนี้เต็มดอกกันไปครับแล้วได้เชนยิงสู้อยู่ครับผมแล้วก็ตีสู้ไปกดกินชีสมาบัตรไรระเบิดเด้งไปโดนแยบซอแล้วก็ได้โดนของฝั่งทีมซอครับผมมาทัมแมนตายผมและนี่บาซิเกอร์คนข้างไปครับผมไล่ปาดหมดครับผมตาย4ครับทางด้านทีม Secret ยื้อนานไปครับ ลานี้มาทัมแมน push กันไปจะขึ้นเป็นดาบทองครับในเมื่อ damage ไม่พอต้องหวังพึ่งดาบทอง ดีวายเรเปียคานเงินอีก2,400ครับ บอลเลนิ่งเก่งปาดมาใส่หนักไปฟิชเชอร์ลงไว้ปาดย้ำปาดไปปาดมาผมจัดหนักครับทางด้านของโทบีตายไม่มีซื้อเกิดฮะ บอลเลนิ่งปาดไปครับดิปปิ้งบลัสเปิดไปฮะทางด้านของบูม บาซิเกอร์ผม จะมาเป็นทางด้านของบัตเตอร์ไฟบอลเลนิ่งครับอัดก็ย้ำต่อทีครับ ทางด้านของแชทถอยหรือเปล่าเจอเฮกไปครับ EMP ระเบิดครับผม บอลเลนิ่งปาดมาเต็มๆผมเคาะทีเดียวละลายเลยครับผมโบกคว่ำหมดฮะ double damage แล้วก็ดีวายครับ ตีด้านโนของฝั่งบาแรกกันไปฮะ บอลเลนิ่งปาดบอลทางด้านโนของฝั่งมาทำแบบเสียจะมาโอ้เจอดึงมาแล้วเอ็กโคสแลมผมมีกระบี่คู่ไปครับผมแชท ทางด้านนี้มีรีเฟเชอร์ครับผมเชคเกอร์รอรีเฟเชอร์รอบรอตายครับผมไม่มีบายแบ็คครับทางด้านอยู่ยับซอถอยออกไม่ได้ครับบอลเลนิ่งปาดมาดึงยกมา3ครับผมทางด้านโนของนิชาถอยไปก่อนครับดูท่าจะเหนื่อยดูท่าจะเดินเปล่าบัตรไร้ระเบิดมาดับเบิลชครามค้ำไว้ครับผมทางด้านซ้ายครับ แล้วบิงไปครับรูบิกครับจะยกเรือเปล่าทำแบบย้อนด้านซ้ายใส่ทิมเชนออกไปอีกรอบครับ ปาดมาจังหวะนี้ครับผม ดึงจับรวบไปบอลเลนิ่งครับดึงดันไว้ก่อนทำแบบย้อนครับ ให้เรื่องของนิชากลับครับผม คือพยายามเล่นในวงจำกัด5วิครับผมแล้วก็ถอยแล้วเปิดใส่วีเวอร์ต่อฮะวีเวอร์ใส่โกนกันไปตกลงมายังปิงออกไปได้ผมปาดลงย้ำต่อที่เนโทบีตายครับ ฟิชเชอร์ผม ระยะไกลไปแล้วก็ถอยมาทับแมนครับ ชูชีออกมาปาเปียบ ฟิชเชอร์ไปผม ทางด้านโนของบรัสซิเกอร์ครับผม ยังไงต่อโทบีโดนอีกแล้วครับโทบีเพิ่งบายไปครับแล้วเคาะมาผมสแต็กยังเนื้อไผ่มารอเปิดไปผมทางด้านนิชาปาดอารามินตายผมแชทถอยออกมาเจอไซเลนไปบีคบีเปิดไว้แล้วก็วาร์ปกลับครับผม ไม่มีดิสเบิลครับพาสซีฟแล้วบอลและดิ้งกิ้งปาดมาเช็ดอยู่ด้านล่างครับทำแบบย้อนให้นิชากิ้งย้ำต่ออีกรอบผมโอ้โห เป็นถังรีมานาแบบเต็มเปี่ยมจริงๆครับโอ้โห ทำแลบย้อนแล้วก็กลิ้งย้ำต่ออีกทีครับ mana ใช้แบบเหลือๆและสตอมครับกลิ้งแบบไม่หยุดยั้ง และ regen mana ทีละ 90 ครับสตอร์สเวทครับ มาแรงกลางแต่ไปใส่ขึ้นไหมครับ ยัดลงต่อฮะ ซื้อเกิดมาครับเจนบอลแล้วนิ่งดูดปูมาจากวันนี้โดนไป2สตันใหญ่เปิดไปใส่เอ็กโคสแลม2ผมบอมโบคอมโบกันนะจังหวะนี้ครับบูมตายครับผมอินวอเกอร์ซื้อเกิดมาต่ออีกทีตีบาแรงตรงกลางไปลีกุ้งถอยก็พยายามล่อซื้อ และแยบซอผมรีเพเชอร์อีกครั้งครับรีเพเชอร์อีกครั้ง รอดิชาบอลแล้วนิ่งกิ้งเข้าไปดึงกิ้งเข้าไปดึงยามซอฟิเชอร์ระยะไกลขั้นไปก่อน แล้วก็ยิงเข้าไปเอ็กโคแซมปาดมาสองครับแยมซอจังหวะนี้ครับ แล้วบูมครับจ่ายบีคบีไปก่อนครับซื้อเกินครับบาซิเกอร์ทำดันแยมซอถอยได้หรือเปล่าโดนดืดครับผมโรตันออกเครื่องกันไว้ทอร์นาโดปาดมาใส่หน้าโดมาทั้งแมนแล้วก็ใส่ครับผมเปิดบีคบีมาเคาะโทบียืนไม่ไหวผมเจอดาบทองบอลแล้วนี่ขึ้นมารวบซออีกครับผมเรื่องนิชาครับแล้วตอนนี้ยิงอัดเข้าไว้ปาดมาผมด้วยใบเลื่อยครับผมเล่นบูมกับเซเลรี่ตายครับแบทเทิลทานมางานต่องานต่อเนื่องงานต่อเนื่องใส่ยับไปที่เดนแชทแชทถอยหรือเปล่าถอยไม่ได้แล้วก็ได้แบ็กไปเรียบร้อยปิดเกมจนได้ของทีม Secret ครับ
我是一个没有感情的刷钱机器。
2-0กับ Secret ไม่มีเกม 3 ให้นั่นไวกิ้งครับ ได้แก้ตัว พลังเหลือล้นจริงๆ พลังเหลือล้นจริงๆพี่น้อง40-34 ครับเดือดดาลครับผม เซตเกม late ของนั่นทีม Secret นี่กดสูตรติดยับยับเลยฮะทำแลบย้อนทำแลบย้อนกันไปอย่างเงี้ย2-0กับ Secret แนวหน้าของทางด้านทีมไวกิ้งหลังๆมาเริ่มยืนไม่ไหวครับ บีทมาสเตอร์นี่แหลมไปโดนจับแล้วก็เจอดาบทองเคาะตายหมดฮะ ส่วนทางด้าน ทีมไวกิ้งนี่ตอนแรกแนวหน้ายืนได้อินโวเกอร์บัตซิเกอร์แล้วก็บีทมาสเตอร์ผมมีทั้งด้านเชนนี่คอยฮิวให้ครับผม
อย่ามาต่อกรกับพระเจ้า
แต่ว่าเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ ส่วนทีม Secret ครับผม ชอบจริงเลย combo นี้บีเบอร์อากานิมครับ